มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แต้งกิ้ว โพสต์ครั้งแรก หลังจบรัก เจ็ด ปี โดนแจ็คนอกใจ คบหาดูใจกันมานานนับ เจ็ด ปีนะคะ แถมยังมี plan วิวาห์กันละด้วยสำหรับแจ็ค แบล็คแจ็ค หรือว่าจารุพงษ์กล้วยไม้งาม และแฟนสาวรุ่นน้องนะคะ แต้งกิ้ว สินชนกคล้ายแต้ แต่ว่าล่าสุดนะคะความรักกลับสะดุดลงเพราะว่าฝ่ายชายดันแอบนอกใจค่ะ ซึ่งหนุ่มแจ็คนะคะออกมาเปิดเผยกลาง ไอ จี ว่าเป็นเพราะว่าตัวเองที่ทำรอยยิ้มของน้องหายไป ทำให้น้องต้องมีน้ำตา แจ็คได้คืนชีวิตของน้องให้กับเขาไปแล้ว แจ็คได้ทำลายความรักครั้งนี้ลงจากการนอกใจ ทำร้ายความรู้สึกแล้วก็ความรักของน้อง ด้วยความโง่ของตนเอง แจ็คเป็นผู้ชายทำผิดก็ต้องกล้ารับ และถ้าแจ็คไม่ออกมาพูดก่อนมันไม่แฟร์สำหรับน้อง กับการใช้ชีวิตจากนี้ไป แจ็ครักน้อง เจ็ด ปีของเราเป็นความรักที่สวยงามมาก และที่เคยพูดว่าอยากแต่งงานกับน้องมันคือความรู้สึกจริงๆ แจ็คจะรอชนะใจน้องอีกครั้ง แจ็คจะรอต่อไป แจ็คจะทำให้น้องกลับมา จะอยู่ตรงนี้เวลาน้องต้องการ รักครั้งนี้เจ็บมาก เจ็บที่ทำร้ายคนที่เรารัก และครอบครัวที่ตั้งใจจะสร้าง ด้วยความโง่ของตัวเอง จิตใจไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะกลับมาหรือว่าจะกลับมาหรือเปล่า คนรู้จักแจ็คดีจะรู้ว่าแจ็คไม่เคยพูดว่าไม่ไหว แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแรง แจ็คไม่ไหวจริงๆครับ ล่าสุดนะคะ สาวแต้งกิ้วเคลื่อนไหวแล้วค่ะ โดยเธอออกมาพูดครั้งแรกถึงเรื่องนี้นะคะว่า จากที่พี่แจ็คได้โพสต์ไปเมื่อวานนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นนานแล้ว เราทั้งคู่ได้พยายาม แต่ว่าสุดท้ายแต้งกิ้วเองก็ไม่ไหว เราเสียใจทั้งคู่ แต้งกิ้วได้ให้อภัยพี่แจ็คและเป็นฝ่ายตัดสินใจจบความสัมพันธ์ครั้งนี้เองค่ะ แต้งกิ้วยังคงมีความหวังดีให้กับพี่แจ็คเสมอแล้วก็ตลอดไป เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคน มองได้หลายมุมมองนะคะ ไม่อยากให้โจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ต้องขอโทษพี่ๆสื่อหลายๆคนที่ติดต่อมาด้วยนะคะ ยังไม่พร้อมพูดจริงๆ และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา สัญญาจะกลับมายิ้มแล้วก็สดใสเหมือนเดิมอีกครั้งค่ะ ทางทีมงานเองขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ